สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะ แม่ค้ามารีวิวรถ เทรลเลอร์แท่นเตี้ยนะคะ คันนี้ยังว่างยังโสดนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถเทรลเลอร์ไปไว้ใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขึ้นรถเกี่ยวนะคะ ขึ้นแมคโครสามารถมา สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ใกล้ฤดูเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ มองหารถเทรลเลอร์ไปไว้ใช้งานนะคะขนเงินขนทองก็มาจับมาจองผลงานอู่สอการช่างได้ค่ะ ตอนนี้ก็รอคิวทำสีอีก สองถึงสาม คันด้วยกันนะคะ มาเลือกชมได้นะคะสำหรับเจ้าเทรลเลอร์ มาฟังสเปคเครื่องเจ้าเทรลเลอร์แท่นเตี้ยคันนี้กันเลยดีกว่านะคะ เทรลเลอร์คันนี้นะคะเป็นตัวเครื่องยนต์ค่ะ Isuzu Robocop หก เอช เค หนึ่ง ตัวเครื่องยนต์ สองร้อยสี่สิบ แรงค่ะลูกค้ามองหารถไปไว้ใช้งานนะคะ นี่เลยจะทำเป็นสี ฟ้ามุกเขียวค่ะ ฟ้ามุกเขียว กันชนตียื่นย้ำหมดนะ ย้ำหมุดนะคะ ลูกค้า เลสสวยๆนะคะ ตกแต่งเบ็ดเสร็จพร้อมใช้งาน คันนี้นะคะ ลูกค้ามองหาตัวสองเพลาแม่ค้าแนะนำคันนี้เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวสองเพลานะคะ แบกสองร้อยได้ค่ะ ลูกค้า นี่ เปลี่ยนทุกอย่างเสร็จสรรพให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ ของเหลวทุกชนิดนะคะ ย้ำนะคะ ของเหลวทุกชนิดเราเปลี่ยนถ่ายให้ลูกค้า ทุกชนิดเลย พื้นยางนะคะ พื้นยางนะคะเอ่อ รองขา แมคโครขารถเกี่ยวนะคะ เราใส่ให้แบบนี้หนาๆแข็งแรงทนทานค่ะ ลูกค้าใช้งานแบบว่ายาวๆเลยนะคะ พื้นกระบะนะคะ เราใช้แบบเหล็กอย่างดีนะคะ สี่มิลห้ามิลเลยค่ะ ลูกค้า นี่ค่ะ ยางเราเปลี่ยนใหม่ให้หมดนะคะ เป็นเทรลเลอร์แท่นเตี้ย มองหาเจ้าโรโบคอปสองร้อยสี่สิบแรงนะคะ ต้องตัวนี้เลยค่ะ มาดูด้านท้ายเขานะคะ ลูกค้า มาดูด้านท้ายนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ฝากพี่ๆน้องๆนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ช่องทางการติดตามค่ะ อ่า ช่องทางเพจนะคะ อู่สอการช่างทางพาดชุมพลบุรี อำเภอ เอ่อ ขออภัยค่ะ อู่สอการช่างทางพาดชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ อันนี้เป็นชื่อเพจนะคะ แล้วก็อีกเพจหนึ่งตามชื่ออู่เลยค่ะ อู่สอการช่างนะคะ เบอร์โทรนะคะ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ สาม เก้า เก้า สี่ ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ห้า แปด สี่ เก้า สี่ สาม ห้า เสี่ยสุชาติรับสายโดยตรงเลยนะคะ นี่ค่ะ แข็งแรงมาตรฐานนะคะ ผลงานมาตรฐานนะคะ ต้องยกให้อู่สอการช่างค่ะ โรงงานดีลงานเองทุกอย่างประกอบเองทุกอย่างเลยนะคะ เรามีพื้นที่ในการนะคะ ขึ้นกระบะ ที่อู่โดยเฉพาะเลยนะคะ อื ลงสีงานสีก็คือ ที่อู่สอการช่างค่ะมีครบถ้วนนะคะ ทุกอย่างเลย นะคะอ่าปกตินะคะการ ยกขาตั๊กแตนลงนะคะ เราจะมีเครื่องกดนะคะ แต่ตอนนี้เราก็จะมาใช้แบบนี้แล้วนะคะ ลูกค้า ประมาณนี้เลยนะคะ กดขึ้นลงนะคะ ภายในนะคะเบาะยังไม่มานะคะเก็บงานอยู่นะคะ ภายในเบาะยังไม่มานะคะ ตัวนี้นะคะ ใบปัดน้ำฝนจะเป็นสามใบพับนะคะ ลูกค้าประมาณนี้เลย ราคามาคุยกันได้หน้าร้านนะคะ หรือว่าจะโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ สาม เก้า เก้า สี่ ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ห้า แปด สี่ เก้า สี่ สาม ห้า เสี่ยสุชาติรับสายโดยตรงเลยเพจนะคะ แจ้งไปแล้วนะคะ ช่องทาง YouTube อุตสาหการช่างสองนี่ค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจะลงในทางช่องทาง YouTube นะคะ ช่องทาง TikTok เดี๋ยวแม่ค้าจะถ่ายอีกรอบหนึ่งนะคะ ช่องทาง TikTok เอ่อ เอ เอ็ม เอ็ม ใช่ไหมวะ เอ เอ็ม เอ็ม เอ เอ็ม underscore หนึ่งหนึ่งหก ค่ะ อ่า หรืออู่สอการช่างทางภาคชุมพลบุรีเข้าไปกดติดตามได้นะคะ ตัวนี้นะคะก้านกระจกนะคะค่ะกระจกเราจะแปลงยื่นเป็นจอจานนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยไม่ต้องใส่นาซานะคะ ลูกค้าอยากได้แบบว่าเดิมๆหล่อๆนะคะ แบบนี้ประมาณนี้ก็ต้องมาจัดได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทวนสเปคเครื่องยนต์กันอีกรอบนะคะ สเปคเครื่องยนต์นะคะ เป็นตัว สองร้อยสี่สิบ แรงค่ะ หก เอช เค หนึ่ง นะคะ เจ้าโรโบคอปคันนี้นะคะ เครื่องใหญ่คัสซีสวยนะคะก็มาจับมาจองผลงานของทางเราได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าขอตัวลาไปก่อนนะคะ อยากดูผลงานจริง ผลงานตัวจริงต้องอู่สอการช่างค่ะ พิกัดอยู่สี่แยกทางพาดชุมพลบุรีค่ะอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ มาฝากฝั่งบุรีรัมย์ทางสตึกนะคะ มาก็เห็นสี่แยกทางพาดเลี้ยวขวามานะคะ มองทางซ้ายจะเห็นศาลาอยู่หน้าบ้านนะคะ เป็นศาลาสีเหลืองนะคะ ที่พักรถรอรถนะคะ ก็นั่นแหละเข้ามาเลยนะคะบ้านหลังสีฟ้านะคะ มาฝากฝั่งชุมพลนะคะ ลูกค้ามองขวามือนะคะ ก็จะเห็นเลยนะคะ ยังไม่ถึงสี่แยกทางพาดนี้สักเท่าไหร่นะคะ ก็มองมาขวามือนะคะ ก็จะเห็นอู่สอการช่างได้ชัดเจน ชัดแจ๋วค่ะ มาฝากฝั่งพยัคฆ์นะคะ อืมเส้นมหาสารคามเนาะค่ะขอนแก่นนะคะ ลูกค้ามาปุ๊บลูกค้าบ่ต้องถ่าไฟแดงเลยอันลูกค้าโค้งสายมาเลยค่ะโค้งสายมากก็จะเห็นบ้านหลังสีฟ้านะคะ อู่สอการช่างตั้งเธอเลยเลยนะคะ มาหาเราได้นะคะ พูดคุยได้ต่อรองราคากันได้นะคะสามช่องทางเลือกนะคะ ในการออกรถกับทางอู่สอการช่างเนาะ นะคะ ทางเลือกที่หนึ่งก็คือเป็นเงินสดนะคะ ลูกค้ามีเงินสดนะคะนำมาหาเฮาได้เลยนะคะ แล้วก็รับรถไปไว้ใช้งานสบายๆนะคะ ทางเลือกที่สองนะคะ จัดไฟแนนซ์จัดไฟแนนซ์ได้สูงมากเลยนะคะสี่แสนขึ้นไปค่ะ จัดได้สี่แสนขึ้นไปเนาะ แล้วก็มีหลายบริษัทเลยให้ลูกค้าได้เลือกนะคะสำหรับไฟแนนซ์นะคะ ช่องทางเลือกที่สามก็จะเป็นธกสนะคะ ทางอู่นะคะ มีเอกสารรองรับนะคะ ให้ลูกค้าเอาไปยื่นนะคะ กับทางธกสได้นะคะ ใบเสนอราคานะคะ แล้วก็เอกสารสำคัญต่างๆ ในส่วนที่ทางธกสเพิ่นต้องการนะคะ ความประสงค์เพิ่นเนาะนะคะ ทั้งสามช่องทางเลือกนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาพบปะพูดคุยกันได้ นะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่ค้าขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวให้เต็มระบบวันนี้ เดี๋ยวเรามาเจอมาเจอกันอีกรอบนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ